ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC Lifestyle by Bai Buriram ทุกคนนะคะเพื่อนๆเนาะ เราจะมาอัปเดตเรื่องราวดีๆ ให้ฟังอีกแล้วนะคะเพื่อน ช่วงนี้ เป็น spring season อยู่นะคะ แต่ว่าอากาศค่อนข้างร้อนมากนะคะเพื่อนนะคะเนาะ อุณหภูมิวันนี้นะคะ 34 องศาถึงร้อนสูงสุด 36 องศานะคะเพื่อนเนาะนี่เพิ่งจะมีลมโชยมานะคะเพื่อนเมื่อเช้าร้อนมากนะคะ ไม่มีลมกระดิกเลยนะคะ ตรงนี้ไม่มีลมกระดิกเลยเนาะพี่ใบก็ตากผ้า ร้อนมากเนาะแต่ช่วงนี้บ่ายแล้วนะคะเพื่อนช่วงนี้บ่ายแล้วเนาะ อากาศเริ่มดีขึ้นนะคะแต่ในบ้านยังคงเปิดแอร์นะคะ และก็มีเพื่อนๆมากมายนะคะมาถามส่งข้อความมาถามเรื่องงานนะคะเนาะเรื่องงานเรื่องสมัครงานนะคะ งานวีซ่าฟาร์มนะคะน้องเพื่อนเนาะ เราก็ให้คำตอบไปแล้วนะคะว่า รอให้ประเทศมันเปิดก่อนแล้วค่อย ดำเนินการสมัครงานเนาะเพื่อนเนาะ ในการที่ตอนนี้ประเทศยังไม่ได้เปิดเลยนะคะ ประเทศออสเตรเลียเริ่มเปิดต้นเดือนนี้นะคะ วันที่1พฤศจิกาเนาะเพื่อนรอดูสถานการณ์เข้าที่เข้าทางก่อนนะคะเพื่อนเนาะอาจจะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเนาะไม่ว่า จะในด้านเรื่อง ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องกักตัวหรืออะไรว่าเคยมีคนแบบว่า ส่งเข้าไปในเมลใช่ไหมเพื่อนในเมลที่ว่าเขาให้สมัครงานหางาน ในทางเว็บไซต์ใช่ไหมแล้วก็ มีคำตอบออกมาว่าประเทศยังไม่ available นะยังไม่ available คือว่ายังไม่พร้อมนะยังไม่พร้อมที่จะรับสมัครงานเนาะต้องรอประเทศเปิดอะไรอย่างนี้นะคะ ถึงจะ available นะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนเนาะ รอเดือนหน้าเผื่อเหตุการณ์มันเข้าที่เข้าทางเนาะเพื่อนเราก็จะมาอัปเดตให้ ทุกคนได้รับฟังแน่นอนนะคะเพื่อนว่า อะไรอย่างไรนะเพื่อนเนาะการจะสมัครงานก็จะง่ายขึ้นนะคะเนาะ ทางออสเตรเลียช่วงนี้ก็เริ่มดีขึ้นหลายหลายอย่างเนาะเพื่อนๆเนาะไม่ว่าจะเป็นรัฐวิกตอเรียนะคะเพื่อนๆเนาะตอนนี้ก็ ไม่ล็อกดาวน์แล้วนะคะเป็น freedom แล้วนะคะเปิดให้เป็นอิสระเนาะเพื่อนๆเปิด ให้เป็นอิสระแล้วนะคะแต่ก็ยัง มีการสวมแมสนะในพื้นที่เมืองหลวงบางพื้นที่ยังต้องคงใส่แมสนะเพื่อนเนาะ แต่ว่าอย่างพี่ใบเห็นว่าทำไมพี่ใบไม่ใส่แมสเลยนะคะพี่ใบอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่ในต่างจังหวัดชนบทเนาะเพื่อนซึ่งก็เป็นเมืองเล็กๆนะเพื่อนและก็ไม่มีผู้เคยติดเชื้อยังไม่เคยมีประวัติผู้ติดเชื้อในเขตพื้นที่ที่เราอยู่นะเพื่อนก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเปิดนะคะ และก็มีเพื่อนๆน้องๆนะคะก็อยากจะให้พี่ใบหางานให้เนาะ พยายามอยู่เพื่อนๆนะคะก็พยายามอยู่นะคะเพื่อนแต่ก็ไม่ได้ให้ความหวังอะไรมากมายนะคะถ้าทำได้ก็คือทำได้นะคะ แต่เราก็พยายามที่จะหาหนทางติดต่อเนาะติดต่อสื่อสารกับเจ้าของฟาร์มเนาะก็พยายามอยู่พยายาม search หาช่องทางอยู่นะคะเพื่อนเผื่อมีข้อมูลดีๆอะไรดีๆเราก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อน ก็เห็นอกเห็นใจนะคะคนไทย ทุกๆคนนะคะเพื่อนๆที่อยู่ทางประเทศไทยเนาะค่าครองชีพมันอันน้อยนิดมากเพื่อนๆเห็นแล้วก็ โอ้ เห็นแล้วก็สงสารเนาะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆหรือว่าญาติของเราเองนะก็น้องสาวพี่ไปก็ทำงานเย็บผ้าเนาะรายได้ก็น้อยแต่ก็ต้องทำเนาะ เพื่อนๆเพราะว่า อยู่เมืองไทยถ้าเราไม่ทำงานเราก็จะอดอยากนะเพื่อนรายได้ก็น้อยน้อยจริงๆนะเพื่อนแต่ว่ารายได้น้อยแล้วไม่ใช่ว่าไม่ต้องทำนะเพื่อน ถึงรายได้น้อยเราก็ต้องทำเพื่อการอยู่รอดนะเพื่อน ที่นี่ ทำไมถ้าถามว่าทำไมคนต่างประเทศคนออสเตรเลียทำไมมีงานฟาร์มล้นเหลือทำไมคนประเทศนี้ไม่ทำคนที่นี่ เขาหัวสูงนะ <laughs> ชาวออสซี่มันไม่อยากทำงานหนักทำงานฟาร์มทำงานหนัก งานฟาร์มเป็นงานที่หนักเนาะเป็นงานฟาร์มเป็นงานที่ หนักและก็อดทนเนาะและก็รายได้ ไม่แพงอะไรเงี้ย คำว่ารายได้ไม่แพงนี้ใช้สำหรับคนออสซี่นะเพื่อน แต่ว่าถ้าเปรียบกับคนไทย ที่สมบุกสมบันสู้กับงานนะรายได้ที่เขาจ่ายนี่เนี่ยเป็นรายได้ถูกต้องตามกฎหมายนะงานฟาร์ม AG Visa ตัวนี้ที่จะเข้ามานี้นะเป็นงานที่ถูกต้องตามกฎหมายจ่ายรายได้ Rate ถูกต้องตามกฎหมายนะเพื่อนๆและก็เป็นรายได้ที่คนไทยเราพอใจมากๆนะคะสำหรับรายได้จากประเทศออสเตรเลียแต่คนพื้นที่ของเขาน่ะคนออสซี่จริงๆเลยเขาไม่อยากทำนะเพื่อนๆ เอามาอัปเดตมี พื้นฐานนิดๆหน่อยๆเราก็อยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่ารอดูปีหน้าเหตุการณ์ดีขึ้นปกติอย่างไรนะเพื่อนๆถ้ามาปีหน้าเพราะว่ากลุ่มยางไรนะเพื่อนๆยางไรก็ รอนิดนึงนะคะเพื่อนกลุ่มของเรากลุ่มเอเชียนะเข้ามารอบสองนะช่วงเดือนเมษายนนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะเพื่อนเพราะว่า ถามไถ่กันมามากมายเนาะเรื่องนี้เนาะ ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะเพื่อนปีหน้านะคะ ปีหน้า แน่นอนนะปีหน้าเฟส2นะเฟส2เมษาด้วยนะเพื่อน ตั้งตารอไปก่อนนะคะเพื่อนอย่าเพิ่งใจร้อนนะเพื่อนๆถ้าเรามีเงินมีความพร้อมจริงเราได้มาแน่นอนนะคะต้องบอกว่า มีความพร้อมจริงๆนะเพื่อนมีการพร้อมต้องรู้ตัวเองนะว่าคุณพร้อมกับการทำงานฟาร์มนะ การทำงานฟาร์มนะเพื่อน จงรู้ไว้ว่าความพร้อมคืออะไรนะคะสุขภาพร่างกายต้องแข็งแรงนะคะ มีเงินพอที่จะทำเรื่องยื่นเรื่องวีซ่านะคะเพื่อนและก็เอกสารทุกตัวต้องพร้อมนะคะเพื่อนเนาะนี่คือการ ความพร้อมนะเพื่อนนะและก็ช่วงที่ยังมีเวลาเราก็ เรียนรู้เรื่องภาษานิดหนึ่งนะคะเพื่อนเพื่อความอยู่รอดของตัวเราเองนะคะเพื่อน อันนี้นะคะวันนี้นะคะมีเรื่องราวมาฝากแค่นี้นะคะเพื่อนเนาะ และก็รอดูปีหน้านะ รอดูข่าวดีปีหน้าจะเกิดเหตุการณ์อะไรนะเพราะว่าประเทศก็เริ่มเปิดแล้วนะคะแต่ว่า พวกวีซ่า ท่องเที่ยวยังไม่ได้เปิดรับเท่าไหร่นะเพื่อนหรือว่ายังไม่เปิดท่องเที่ยวเลย เพราะแต่ว่าเปิดวีซ่าตัวอื่นนะเป็นวีซ่าที่จะต้องมีรายได้อย่าง วี นักเรียนนะคะพวกวีซ่าเยี่ยมเยือนอะไรเงี้ยที่เปิดให้เข้ามานะคะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะคะนี่นะคะเพื่อนขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะคะถ้ามีโอกาสดีๆนะคะมีเรื่องราวดีๆเราจะรีบมาแชร์ให้ฟังด่วนเลยนะคะวันนี้ต้องไปก่อนละเด้อนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ